<coughs> ทุกคนผมกลับมาแล้วครับผมแม่คิดถึงกันหรือเปล่าครับ หายไปเกือบ 8 เดือน แล้วผมก็ได้อัปเกรดมือถือของเรานะครับเป็น iPad ละคิดนานไม่รู้จะพูดอะไร ไม่ได้พูดนานแล้วครับ วันนี้เรามากับทีม Epics จะว่าล้วนก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่มีประตู เรามากับแผน 4132 นะครับมาเป็นแผนที่จัดเองครับมี Orchestrator 2ตัว ซึ่งเอามาทำเหี้ยเยอะแยะไม่รู้
Noise and colour, and the juices are flowing.
ซึ่งเป๊มันปรับมาใหม่เราลองเล่น มาคือตัวละครมัน
This place is living up to its reputation as one of the noisiest corners of the footballing world.
ดูแบบ มัน ไม่ได้ดูดบอลขนาดนั้นนะเหมือนแต่ก่อนอะแบบดักดูดเลยอะ อ้าวเปิดมา
No decibels, just the goalkeeper. Can he finish? Oh, he's got that all wrong, and it's a penalty.
คุณนั่งมีเหรอเอ้าเฮ้ย
Paris Saint-Germain presented with a golden...
เอาได้จุดโทษ ได้ยังไงอะ กูโดนอะไรอะเอ้าเหี้ย อะไรวะ เนี่ย
It's to go one up.
เหี้ยอะไรอะโอ้ทุกคนครับผมบอกแล้วไม่ต้องกดไม่ต้องทำอะไรเยอะเปสอะกดเข้าไปเดี๋ยวก็มีคอนเทนต์เองครับโอ้โหเปิดมา3 ทีได้จุดโทษแล้วครับยิงเข้าหรือเปล่า เรียบร้อยครับโอ้ยเดวิดเบคแฮมครับซัดลูกนี้เข้าไปครับทำให้ปารีสแซงต์แชร์แมงขึ้นนำไปก่อน 1
And he's buried it! 1-0. A time for a call. He refused to be outdone there.
เรามาที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์มาที่
Trincao.
ฟรานซิส โก
He's got the shot away!
อะไรวะอ่านไม่ทัน ฮะ
The referee's awarded a free kick. Just a talking to, I think.
อะไร จานฟาวได้ยังไงเบคเคนบอเออร์ผมไหนเกิดอะไรขึ้นขอดูชัดๆสิโอ้โหเปลี่ยนคนครับเป็นจามาลมูเซล่าอยู่ที่บอลแล้วย่องมาแล้วยิงติดกำแพงครับแล้วบาเลติ
Yes, it is. Musiala! It's run loose. Who's going to get there?
แซะมาได้ครับบาเลติโอ้โหเร็วกว่าครับกองเต้ยังเอาไม่อยู่ครับอย่างนี้ยาเมาเจอ
Paris Saint-Germain leading here thanks to that early goal.
กองเต้ ยาเมา เทิร์นโอ้โหแม่ง
And the score is 1-0.
กองเต้ไม่หลงเหลี่ยมวะ อ้าวเบคแฮมตัดมาได้แล้วเปลี่ยนแกนมาทางนี้ครับโยนเปลี่ยนแกนมาได้หรือเปล่าครับ
Alexander-Arnold gets across to intercept that.
โดนหัวเทนไปก่อนครับ เทนเบรกชะลอเกมบุกของปารีสแซงต์แชร์แมงไว้ก่อนครับจังหวะนี้จ่ายหักมาที่ซกินโย
Serginho.
ซกินโยมาที่
Wilshere in acres of space out wide.
วิล เชียร์ดึงโอ้โหยังไม่ได้ครับแบ็คแฮมขอปั่นโค้งโอ้ยเฮีย เซฟเป็น ไงวะ
Well, now it's a race for the ball.
วันนี้แบ็คแฮมตวัดมา
Araujo cuts out the pass.
ติด โรนัลโอราโฮครับวันนี้ จังหวะนี้แทงมาให้ฮาเลนโอ้โหสวยเลยอ่ะโอ้โห
Interesting ball. Finish! He scores!
เบียดไม่เข้าจริงอ่ะ โอ้
They have come roaring back!
เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับ ยิงตีเสมอ
Well, it certainly livened things up a bit.
ให้ กับเคียวออกมาก่อนครับแบ็ คแฮม
Defending of the desperate variety.
ลงมาให้ยาเมา ยาเมาออกมาที่บาเลติ
Belletti.
บาเลติม้วนๆมาที่แบ็คแฮมแบ็คแฮมมาที่ยาเมา
30 minutes gone.
ยาเมามาที่วิลเชียร์วิลเชียร์มาที่แบ็คแฮมไม่ถึงครับและโดนสวนเร็วอีกแล้วครับโอ้โหยืนอย่างนี้ไอ้เหี้ยไม่วิ่งออกมาวันนี้จ่ายมาที่แบ็คแฮมวิลเชียร์อุ้ยตรงนู้นโล่งแบ็คแฮมไหลเร็ว
Wilshere. Wilshere. Whatever happens, that's the kind of movement which raises hope.
ให้ตอเลส ไอ้เหี้ยล้ำ ได้ไงอะไอ้สัตว์ล้ำนิดเดียวมันล้ำได้ไงวะโอ้ยกูนึกว่าไม่ล้ำแล้วเมื่อกี้ไม่งั้นไม่นะไม่งั้นกูไม่จ่ายกูเลี้ยงเข้าไปเองก็ได้
Not offside that time.
อุ้ยอ้าวกลายเป็นดีซะครับ
Played out towards the right wing.
ยามาลให้เบคแฮมแบ็คแฮม
Adams gets
ไปเบคแฮมวิ่งเก็บไม่ทันอ้าวยังได้อยู่ครับ
And it's Fernando Torres.
ต่อเลสไหนโดนแย่งว่ะ
Taken back almost at once.
ใจเย็นครับจังหวะนี้ก็ชะลอน
Belletti.
เอายาเมาลากเข้าแม่งไอ้สัตว์เจอยาเมากู
Well, now here's a good battle, bicep to bicep.
โอ้โหลุมสองตัวเฮียกูไปไงเนี่ย
Now it's Trincao.
เจอด่านตรวจครับ
Expected better, and so did he.
พี่บ่าวยาเมาเราไปไม่ได้เลย
Never going to make it.
ยกมาครับสกิน
That's well spotted.
ไอ้เฮียกูโดนนะแล้วก็โดนนำโคตรเดียวเลยบอลเราช้าๆค่อยขึ้นไปครับ ต้องเล่นใจเย็นๆว่ะ
And the action is back underway.
ปึ๊บ เคาะไปครับเคาะไปครับ
Well, I think in these circumstances, it's all about how to adjust the balance of your team.
ไปครับ เคาะไปครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็มีโอ้โหไอสัตว์จ่ายช้าจังวะ
But without leaving
จะโดนอีกแล้วเนี่ยโอ้โหยังครับเฮ้ย
It's been caught.
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยมันเละติมันเคลียร์ไอ้เหี้ยเหรอวะ
Changed the dynamic somewhat.
ไหวไหมเนี่ยเพื่อน
Well, that goal should be a big game
มึงเคลียร์ยังกับส่ง
It's certainly been a big mood changer.
แม่ งกดเคลียร์เต็มหลอดเลย
Di Maria.
แม่งส่งเฉย
Kane.
อุ๊บอุ๊บอุ๊บเด็กโอ้ยอีกแล้วไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยเละจังวะเหี้ยโดนเละจังวะ
Three-goal lead.
เกินไปว่าเอาคนแก่ลงมาเตะบอลน่ะไอ้เหี้ยมีปีกกันหมดทีมอ่ะใส่แก่อะไรเหี้ย
Damage here.
เออจัดเด็ดแต่ละตัว
Communication breakdown there, it seems.
สงสัยไม่ได้ลงสนามนานอ่ะ
Di Maria is offering
ล้าง ล้างสนามไป นานเกิน
apology there.
โทษ
They can revisit that further on.
เหี้ยเปิดก่อนได้ปูดของแท้อันเนี้ย
Messi making good progress on the right-hand side.
เบลติโอ้โหอุ้ยเมสซี่ โอ้โหเหี้ยดักกูขนาดนี้
And that's another throw.
เอาหน่อยหนุ่มเอาหน่อยเอาหน่อยโอ้ยติดโอ้ยเกือบหลุด เฮ้ยหลุดของจริงอันนี้
He steps in, and that's the end of that.
ไอ้เหี้ยถ้ามึงวิ่งไม่ทันกองเต้นะกูจะด่าพ่อแล้วโอ้โหลึกไป
Pretty loose pass. Well, he's going to be disappointed with that. Paris Saint-Germain still have the cards to affect this game.
โอ้ ช้า เกิน ทำไมมันช้ากันอย่างนี้ ได้ไหมเซอร์กินโยโอ้โห ปล่อยออกเฉยไอ้สัตว์มึงก็เตะอัดมันหน่อยก็ได้เหลือ30นาทีสุดท้ายครับ
And it's played forward.
เราต้องยิง3ลูกเพื่อตีเสมอ
Makes the interception.
แต่กูดูทรงแล้วไม่เห็นแววเลยเฮีย
And here's Thuram. Iniesta.
ครับ โอ้ยมันช้าแต่ว่าทีมกูอะไอ้เหี้ยคนแก่เตะบอลน่ะ
Serginho. He's picked his way
โอ้คนแก่เตะบอลนะครับ
from
คุณอุ้ยอ้าวสัตว์เอ้ยบีบบีบโอ้ยเดี๋ยวรู้ตำแหน่งเดี๋ยว
Schneider. And it's Kane.
ไอ้เหี้ยหลุดหลุดหลุดอุ้ยยัง
Counter.
โอ้จังหวะนี้มึงซ้อนกันดีนะ
But that was brave defending, and they got away with it.
ซ้อนกันดีๆนะไอ้หนุ่ม สวย
Yeah, they showed vulnerability until the move was stifled.
บาลติลูก โอ้โห มึงเร็วกว่าเขา
That'll have stirred a little concern.
มึงเบียดไปได้ด้วย โอ้ยเหี้ยแพ้เลยอ่ะกูขออีกสักลูกหนึ่งยังดี แกเขินหน่อยเหี้ย
Serginho. Oh, that's fabulous.
อ่าโอ้
The movement is slick.
ไอ้เหี้ยบอลผ่านหน้าไปดื้อๆเลยอะ
Speed is slippery.
โอ้ยเหี้ยคนแก่เตะบอลกูต้องไปเล่นเซตทีมเดิมกูแล้ววะเนี่ย
Di Maria.
เฮ้ย
Out to the left it goes.
ไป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 
He is through here.
ลุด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 ไอสัตว์ลุด
Chance for the header.
โอ้มึงไม่มึงขอบอลนะมึงวิ่งมาตรงนี้อะกูจะเปิดนะไอสัตว์มันจ่ายไปได้เมื่อกี้อะโอ้ยเฮียทดกี่ทีเนี่ย
Oh, good read.
That's great positioning.
โอ้ โอ้โอ้บอลไม่ค่อยตายเลยทดกี่ทีอาจารย์สองทีไอ้เฮียแค่กูเก็บบอลก็หมดไปแล้ว
So good from
2 minutes to be added on.
เฮีย
That's
4-1
the end.
ต้นเกมอย่างเฟี้ยวที่เหลือแม่งเลี้ยวลงคลองหมดแล้วไอ้เฮียเอ้ย
As neutrals, we all love to.